มันเป็นเสร็จมันก็มีแต่เชื้อโรคนะขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบนะครับนะ ใครจะถามอะไรก็จัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ เราอยู่ในยุคอะไรวะยุคอาวุธชีวภาพหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะอยู่ในยุคอาวุธชีวภาพแล้วตั้งแต่ยุคโควิดมาแล้ว พอเป็นโควิดใช่ป่ะ ก็ไอ้นี่ ตายนะปอดหยุดทำงานกันนะพอมาถึงยุคนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันเป็นแบบอาการท้องเสียตาลายนะถ้าเป็นแบบว่าคนแก่ๆนี่ท้องเสียท้องร่วงหนักกัน ผมเคยได้ยินหลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดไว้นะว่าอะไรรู้ไหมว่าเราจะเจออาวุธชีวภาพกันเขาบอกว่ามันจะมากับซองจดหมายมันมาทางอากาศหลวงปู่หงก็เคยพูดว่า อาวุธชีวภาพจะมาทางอากาศพอมาทางอากาศเนี่ยมันแบบแค่หายใจนี่ก็ทำให้เราเป็นพิษแล้วอ่ะมันน่ากลัวจริงนะ เอาขอบคุณนะครับนะสำหรับดอกกุหลาบนะเข้ามากันแล้วก็จัดเข้ามานะ นะ เข้ามากันแล้วก็นะเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามได้เลยนะครับไพ่ออกมาดีนะครับนะเมื่อกี้นี้คุณไอซ์นะ เข้ามากัน อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะมันเหมือนเราอยู่ในยุคอะไรยุคมหาภัยสงครามอาวุธชีวภาพนะหนูไม่ติดโควิดค่ะแต่ ทุกซีซั่นเลยมาบนเพราะหนูสวดมนต์ใช่ ผมเพื่อนผมก็ยังติดเลยขนาดเพื่อนผมสวดมนต์ตัวผมสวดมนต์ผมติดอยู่4วันหาย นี่พูดจริงๆไม่โกหกนะ สวดมนต์มหาจักรพรรดิก็ดีนะหนูนาซื้อหวยไว้นะ28ไพ่บอกว่าถ้าได้ก็ได้ไม่มากอ่ะไพ่ได้น้อยถ้าได้ก็ได้น้อยเนี่ยไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเด็ก นะเนี่ย ถ้าได้ก็ได้น้อยนะ28นะอ่ะว่ามา หนูซื้อหวย21ไว้จะถูกไหมไพ่บอกมีโอกาสถูกครับฮะหวย21นะหนูนานะ มีโอกาสถูกนะราชาถือเหรียญขึ้น อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ มันแปลกตรงที่ไหนตรงที่ว่าอยู่ดีๆเชื้อโรคอะไรสารพัดเนี่ยมันมาเต็มไปหมดแล้วมันติดกันชนิดที่เรียกว่าอะไรปิดโรงเรียนกันเลยนะในจีนน่ะ26จะถูกไหมคืนนี้ ไพ่มันบอกว่ามันไม่มีไพ่เหรียญขึ้นนะไพ่นี้มันผมตีความว่ายังไม่น่าจะได้อะไรเลยนะไพ่ใบนี้ยัง26นะ ขอของขวัญนะครับเป็นหัวใจส้มนะครับหรือดอกกุหลาบนะครับนะ นะ ขอนะครับนะหมูเด้งนะหมูเด้งนะหัวใจส้มหรือดอกกุหลาบนะครับถ้าไม่มีดอกกุหลาบไม่มีหัวใจส้มขอละเหมือน บางอรินโลมาหมดนะเหมือนบาง อรินเลยโลมาหมดนะเหมือนยัง มันเหมือนกับว่ามันเป็นโรคอ่ะ มันเป็นโรคที่เกิดขึ้นนะผมขอดอกกุหลาบนะครับนะหนูนาหนูจะซื้อหวย